เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 14 สิงหาคม วันนี้ในรอบค่ำเรามาลุยกันที่เรื่องตลาดนักเตะเหมือนเดิมนะครับเริ่มกันที่รายงานความคืบหน้าดีลต่างๆจากฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังกันก่อน มากันที่รายงานกับดีลของมาเนลกาเต้แดนกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งจากอัปเดตของโรมาโนล่าสุดนะครับระบุว่า มาเนลกาเต้ยังคงหนักแน่นว่าต้องการอยากจะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งความคิดนี้ไม่เคยมีความเปลี่ยนแปลงครับและเขาก็กำลังผลักดันตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาที่ทัพปีศาจแดงนอกจากนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยังได้แจ้งว่าให้จับตาดูดีลนี้ให้ดีเลยครับเพราะว่ากำลังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆด้วยทางด้านอีกรายงานจากทางฟาบิสฮอว์กินนักข่าวของ RMC Sport สื่อดังของฝรั่งเศสก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้ากับดีลของมาเนลกาเต้เช่นกันนะครับว่าหลังจากการเดินทางมาถึงอังกฤษของฮอร์เก้เมนเดสเอเย่นของแดนกลางชาวอุรุกวัยทำให้ตอนนี้ครับมีความคืบหน้าในการเจรจาไปค่อนข้างมากแล้วสำหรับดีลของมาเนลกาเต้ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ มากันที่อัปเดตต่อไปของฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับกับรายงานเรื่องของแฟรงกี้เดยองแดนกลางจากบาร์เซโลนากันบ้างครับที่ผมเห็นหลายคนพูดถึงกันในคอมเมนต์และที่ผ่านมาผมพยายามจะไม่พูดถึงข่าวนี้เพราะว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วด้วยซึ่งในช่วงเย็นวันนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมายืนยันกับเรื่องนี้อีกรอบว่าตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์นี้เปิดตัวมายังไม่มีการติดต่อใดๆระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนาถึงการดึงตัวแฟรงกี้เดยองมาร่วมทีมแม้แต่น้อยเลยครับไม่มีการติดต่อหรือว่าการเจรจาใดๆทั้งสิ้นในดีลนี้และโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นก็น้อยมากๆด้วยครับเพราะว่าเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดชัดเจนว่าในตอนนี้คือมาเนลกาเต้ดังนั้นกับดีลนี้ครับก็ให้มั่นใจได้เลยว่าต่อให้ทุกคนจะฟังมาจากสื่อไหนก็ตามก็ให้ตีไปเลยนะครับว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนั้นมีไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำด้วยเหตุผลหลักนะครับก็คือเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะครับที่สโมสรคงไม่สามารถจ่ายให้ได้อย่างแน่นอน รายงานต่อมาของฟาบริซิโอ โรมาโนครับมากันที่ความสนใจในตัวเจดอนซันโชของปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยืนยันว่าทางปารีสแซงต์แชร์กแมงมีการติดต่อกับเอเย่นของนักเตะอย่างต่อเนื่องครับตลอดช่วงสัปดาห์นี้ด้วยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทราบดีและก็รู้ถึงความเป็นไปได้ที่นักเตะจะย้ายออกจากทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ด้วยซึ่งสโมสรก็ไม่ขวางนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาแต่อย่างใดทางด้านฟาบิสฮอว์กินนักข่าวของ RMC Sport สื่อของฝรั่งเศสนะครับก็ได้เผยข้อมูลวงในว่าทางปารีสแซงต์แชร์กแมงได้แจ้งความสนใจในตัวเจดอนซันโชต่อแมนยูไนเต็ดแล้วและทางทีมปีศาจแดงของเรานะครับก็ได้แจ้งกลับไปทันทีว่านักเตะมีราคา 60 ล้านยูโรโดยไม่ปิดโอกาสในการปล่อยออกไปแบบยืมตัวเช่นกันแต่จะต้องเป็นการพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดเข้าไปด้วยเท่านั้นครับ รายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนในช่วงเย็นนี้ยังไม่หมดนะครับมาต่อกันที่ดีลของสกอตต์แม็กโทมิเนที่มีข่าวลือว่ากำลังได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรในยุโรปณเวลานี้ซึ่งทางโรมาโน่นะครับก็ได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่รับฟังข้อเสนอขอยืมตัวจากบรรดาสโมสรต่างๆที่เข้ามาถึงแดนกลางลูกหม้อรายนี้อย่างเด็ดขาดครับและพร้อมจะเจรจาด้วยหากว่าเป็นข้อเสนอขอซื้อตัวไปร่วมทีมถาวรเท่านั้นด้วยทางด้านความเคลื่อนไหวในดีลของแม็กโทมิเนจากฝั่งอิตาลีนะครับก็คือสโมสรนาโปลีที่กลายเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่อาจจะได้นักเตะไปร่วมทีมนั้นวันนี้ครับคอริเอเล่เดลโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีก็ได้ออกมาเผยว่าจิโอวานนี่มันนาผู้ในการกีฬาของนาโปลีตอนนี้เดินทางมาถึงและก็อยู่ในแมนเชสเตอร์แล้วเพื่อคุยถึงเรื่องการย้ายทีมของสกอตต์แม็กโทมิเนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่ข่าวดังกล่าวนะครับก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากสื่อฝั่งอังกฤษว่าเป็นความจริงหรือเปล่า มากันที่อีกรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกับดีลของยูซุฟโฟฟาน่าแดนกลางจากโมนาโกที่ถึงแม้ว่าหลายๆสื่อก่อนหน้าจะมองว่าแมนยูไนเต็ดเป็นต่อเอซีมิลานยอดทีมจากอิตาลีที่จะได้ตัวนักเตะไปร่วมทีมแต่จากอัปเดตล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้ออกมายืนยันว่าโอกาสที่ตัวนักเตะจะย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานนั้นมีสูงมากๆเลยครับยูซุฟโฟฟาน่ารอแค่การย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานเท่านั้นด้วยครับ เรามากันที่รายงานของมิเกลเดลานีนักข่าวจากทาง The Independent สื่ออังกฤษกันบ้างนะครับถึงการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าซึ่งเป็นอัปเดตที่น่าสนใจไม่น้อยโดยจากรายงานครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวไอแวนโทนี่กองหน้าตัวเก่งจากเบรนท์ฟอร์ดและก็พร้อมจะแนบออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ต่อไปด้วยให้กับทีมผึ้งน้อยพิจารณาครับซึ่งในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นก็จะไม่เร่งให้เบรนท์ฟอร์ดตัดสินใจแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ายินดีจะรอจนกว่าจะถึงช่วง deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะก่อนจะทำการตัดสินใจเข้าหากองหน้ารายนี้เพราะว่าในตอนนั้นอำนาจต่อรองจะหนักมาที่ฝั่งเรามากกว่าหลังปัจจุบันนะครับทีมผึ้งน้อยก็ยังคงยืนยันว่าจะไม่ลดค่าตัวของไอแวนโทนี่ลงมาจากที่ตั้งไว้60ล้านปอนด์แต่อย่างใดนั่นเอง เรามาต่อกันที่ความเห็นของอดีตกองหน้าของทีมอย่างเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงดีลการคว้าตัวมัทไทส์เดลิกของแมนยูไนเต็ดซึ่งทางเชอริงแฮมครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นต่างจากอดีตนักเตะของทีมคนอื่นๆซึ่งเขาไม่เห็นด้วยกับคำวิจารณ์ก่อนหน้านี้และก็ยังได้ชื่นชมความเป็นผู้นำที่มีอยู่ในตัวของมัทไทส์เดลิกถึงแม้ว่าจะอายุแค่ 25 ปีเท่านั้นแต่ก็ผ่านประสบการณ์อย่างโชกโชนบนเวทีใหญ่ของยุโรปอย่างศึกแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วตั้งแต่เป็นดาวรุ่งครับและก็มั่นใจมากๆว่านี่จะเป็นการเสริมทัพที่ดีของสโมสรอย่างแน่นอนด้วยโดยเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับก็ได้แสดงความเห็นกับเรื่องราวดังกล่าวว่าเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าตลอดที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการผู้นำเข้ามาสู่ทีมนั่นเป็นเหตุผลที่ผมชื่นชอบอย่างมากกับข่าวลือเกี่ยวกับมัทไทส์เดลิกเพราะถึงแม้ว่าเขาจะอายุแค่ 25 ปีแต่เขาก็เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วมากมายกับหลายๆสโมสรทั้งการคว้าแชมป์ในฮอลแลนด์อิตาลีและก็เยอรมันรวมถึงศึกใหญ่อย่างแชมเปี้ยนส์ลีกตลอด 5 ปีที่ผ่านมาด้วยนักเตะที่มีความเป็นผู้นำจะนำพาเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆไปกับคุณได้อย่างมั่นคงผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ไม่ได้ต้องการนักเตะดาวรุ่งที่มักจะก่อความผิดพลาดหรือว่านักเตะที่กำลังเรียนรู้ทักษะฝีเท้าของตัวเองและก็แค่ทำผลงานให้ดีต่อไปในแต่ละเกม การแค่ทำผลงานให้ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่เพียงพอแล้ว คุณต้องมีความท้าทายในตัวเอง คุณต้องก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุด คุณต้องกล้าที่จะเรียกร้องกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นให้กับสโมสรของคุณ และก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าในตอนนี้ผมไม่เห็นนักเตะชั้นนำในสโมสรมากพอที่สร้างมาตรฐานให้กับทีมได้อย่างยั่งยืน แต่ผมก็ชอบนักเตะอย่างลิซันโดร มาร์ติเนสมากนะ แต่ผมก็คิดว่าเขาพลาดการลงสนามหลายนัดเกินไปในซีซั่นก่อน ซึ่งหากเขามีความฟิตและลงสนามอย่างต่อเนื่อง เขาจะสร้างความแตกต่างครั้งใหญ่ให้กับผม และผมก็คิดว่าเขาจะเป็นผู้นำที่ดีมากๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ผมชอบการคว้าตัวมัทไทส์เดลิกครั้งนี้ของสโมสรมากๆเลยนะ เอริค เทนฮากทำให้เขากลายเป็นกัปตันทีมอายุน้อยสุดของอาแจกอัมสเตอร์ดัมตั้งแต่ที่เคยมีมา และเขาเคยเล่นให้กับสโมสรใหญ่ๆมาแล้วหลายแห่งอย่างที่ผมบอกไปทั้งยูเวนตุสและก็บาเยิร์นตั้งแต่เขาออกจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมเขามีความเป็นผู้นำและเขามีความสามารถในการแกะบอลออกจากแนวรับและก็จ่ายบอลต่อได้ เขาเล่นบอลได้อย่างนิ่งมากๆ ซึ่งผมก็อยากจะขอยืนยันอีกครั้งว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของไมกา ริชาร์ดอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลของ Sky Sports โดยเจ้าตัวครับเป็นอีกคนหนึ่งที่มั่นใจว่าการคว้าตัวมัทไทส์เดลิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นเรื่องดีอย่างแน่นอน และจะเข้ามาช่วยขันเกมรับของทีมให้แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไม่ต้องสงสัย ถึงแม้ที่ผ่านมาเหล่าตำนานของแมนยูไนเต็ดหลายคนออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับคุณภาพของกองหลังรายนี้ รวมถึงเรื่องอาการบาดเจ็บที่เจ้าตัวมีประวัติค่อนข้างน่าเป็นห่วง และก็ไม่เห็นด้วยกับการซื้อมัทไทส์เดลิกมาร่วมทีม ด้วยกับเรื่องนี้ครับไมกา ริชาร์ดก็ได้ให้ทัศนะของเขาว่า ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัวทั้งมัทไทส์เดลิกและก็นูไซมัสราอุยมาร่วมทีมแล้ว ซึ่งเมื่อเราพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แนวทางการเล่นของพวกเขากับโครงสร้างของทีม ในบางครั้งพวกเขาถอยลึกไปมาก เพราะพวกเขาไม่มีความเร็วในแผงเกมรับ ซึ่งหากคุณมีมัทไทส์เดลิกอยู่ในทีม คุณก็จะไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้มากนัก แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเขามีความเร็วมากมายอะไรนะ แต่เขาก็ไม่ได้ช้าแบบแฮร์รี่แม็กไกวร์ในจังหวะกลับตัว ซึ่งกับสิ่งที่ผมพูดไปไม่ใช่ว่าผมไม่เคารพต่อตัวแม็กไกวร์นะดังนั้นผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดสามารถเล่นเสี่ยงมากขึ้นได้เลยล่ะ นอกจากนี้ผมก็ยังเชื่อว่านี่เป็นดีลที่ดีมากๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ซึ่งมันน่าสนใจมากๆ ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ